สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาดูมืออาชีพ ขับเคลื่อนคูโบต้าครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู ครับ ฝากระโปรงก็ไม่ปิดนะพงาบพงาบอยู่ <laughs> โอ้ อันนี้เขาเรียกมืออาชีพครับ โอ้ อาชีพตรงไหนวะ <laughs> เอ้ยขึ้นไม่ไหวโอ้โห หลงหลงหลง ฮะฝากระโปรงไม่ไม่ปิดจ้ะ เดี๋ยวตัวเขาจะเอียงเอียงไงนะ อี ไป เหยียบเลย เหยียบให้เต็มที่ครับพวกคันใหญ่ๆ เป๊ะๆหน่อยครับ ยังไม่ได้ศูนย์เท่าไหร่ ต้องไปเป๊กก่อน <laughs> อันนี้ไทยจะปลูกมันครับอันนี้ขุดมันแล้วเรียบร้อย ปลาเพียวครับ อาชีพขับรถไถ อู้ อ๋อ ลุย เหยียบอย่างเดียวครับ ถือว่าเร็วนะเนี่ย ดูดูดูขี้ไถสิ ปลิวว่อนเลยอ่ะ ว้าสายสายสาย ว้า <laughs> มันขวางต้นไอ้ไอ้ตรงที่เขายกล่องครับ มันก็เลยไม่ ไม่ตรง มันจะบิดไปบิดมาครับ ชอบแต่ตอนเหยียบครับมิดคันเร่งเลย <laughs> เจ้าของที่เขามาสั่งแล้วครับ ผิดสูตรผิดสูตร อันนี้เขาเรียกว่าไถกลบ มีเท่าไหร่เหยียบให้หมดเลยอะ รีบเสร็จครับงานเมาเมาอย่างนี้แหละ ก้อนหินเลยพี่ โอ้โหสะบัดเลยอะ